สวัสดีครับ อยู่กับ ช่องจัดทรงรถซิ่งนะครับ วันนี้จะมาดูพามาดูตัว 2022 โหลดหน้า1หลัง2ครับ นี่ครับ สเต็ปยางก็เป็นยาง 12 65 60 18 ล้อเป็นล้อออฟศูนย์หยอดขาว
อันนี้ใช้โชคอะไรครับ
ข้างหน้าใช้โชคเดิมครับเป็นสกัด ก็ข้างหน้าก็5 นิ้วพอดี ลูกค้าบอกเอา5 นิ้วพอดี5 นิ้วสอด แล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างหลัง ข้างหลังก็เหมือนเดิมครับ2 นิ้ว เหมือนกัน5 นิ้ว
อันนี้ลูกค้าบอกไม่เตี้ยมากใช่ไหมครับ
ไม่เตี้ยมากครับ เอาไปใช้งานบรรทุก
ข้างหลังก็ยังเป็นโชคเดิมใช่ไหม
ข้างหลังก็โชคเดิมย้ายจากบนลงล่าง ก็เอาไม่งัดไม่ยันรับประกันเหมือนเดิมครับ ตลอดอายุการใช้งาน
ดูทรงรอบๆรถก่อนนะครับ
ก็ฝาก คนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวมีมาให้ชมเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ